อ๋อปีนได้ปีนตรงนี้ใช่ไหมถ้าตกลงไปคือเรียบร้อยนะฮะโดนกับดักหนูไม่อ้าว กลัวจัด สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม Broccoligamer วันนี้เราอยู่ในเกม Bramble the Mountain King part ที่สองแล้วนะฮะโอเคเราไปหาพี่สาวของเราก็ต่อเลยดีกว่า เจ้ายักษ์ตัวนั้นมันจับพี่สาวเราไปนะฮะ ไม่รู้ชะตากรรมร้ายดี ตอนนั้นจับไปยังเป็นเวลาพลบค่ำตอนนี้เช้าแล้วไม่รู้ว่าจะโดนกินไปหรือยังนะฮะ โอเคหาตาพี่สาวกันต่อ นี่มันดอกไม้ที่พวกคนเอ่อคนแคะเล่นนี่นะ ที่ไว้บนหัวใช่ไหมเนี่ยดอกไม้นี้ โอเคฮะเอ๊ะเหมือนชุดเรามันเปลี่ยนด้วยปะ ไม่แน่ใจนะเหมือนชุดเรามันกลายเป็นใส่เหมือนชุดนอนเลยอะ เอ๊ะหรือว่าเมื่อกี้คือเราคือฝันไปเหรออันนี้คือความจริงแล้วปะ มันสลับกันว่าแบบว่าที่พี่สาวเราโดนจับตัวไปคือความฝันอันนี้คือความจริงหรือเปล่า นี่เหมือนชุดมันเปลี่ยนไปนะฮะ ไม่รู้ว่าตอนนั้นเป็นตอนกลางคืนเลย มองเห็นพลาดหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวแต่เราปีนขึ้นไปก่อนนะฮะ น่าจะเป็นประตู ที่พาเราไปอีกโลกหนึ่งนะฮะ เนี่ยผมว่าใช่เลยเนี่ยเหมือนชุดมันเปลี่ยนไปนะฮะ โอเคตรงนี้กระโดดอึ๊บอ่า นี่ฮะตอนที่เราเจอกับพี่ตรงนี้ นี่ไงพี่เราก็อยู่ตรงนี้เลย โหลพี่อย่าโดดลงไปนะเอาก่อน ไม่ ตกใจอะไร เอากลายเป็นไฟปิด ฟึบเอาแสดงว่าเราฝันอยู่เหรอ เสียงอะไรอะแม่มดเหรอ ภาพตัดไปฮะยังมืดอยู่ โอเคกลับมา เอ๋นั่นมัน เฮ้ยนั่นมันกบ ราชากบนี่นะ อย่าบอกนะว่าช่วยเราอะคายมันจะปากปะ ให้เดา นั่นไงจริงด้วยเออ
Frog King made sure that his new friend
พระราชากบนั้นเหมือนกับว่า
did not drown.
แน่ใจว่าเพื่อนใหม่ของเรายังไม่จมน้ำตายอ๋อคือช่วยเราไว้นะฮะ
But without his sister, he felt like the loneliest child in the world.
แต่ตอนนี้เขาไม่มีพี่สาวแล้ว เขารู้สึกเหมือนคนที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลกไม่พี่พี่จ๋าอ๋อราชากบช่วยไว้นะ ฮะ
He just wanted to find Lillemor and go home.
โอเคฮะ เราต้องตามหาพี่สาวแล้วก็รีบกลับบ้านคนบรรยายบอก อ๋อก็คือเรารอดเพราะ ราชา กบช่วยไว้นะฮะ
To do that, he had to find where the big troll had taken her.
อืมถ้าเราจะช่วยพี่สาวเราต้องหาโทตัวใหญ่นะฮะเพราะว่าจับพี่สาวไปต้องหายักษ์ตัวใหญ่ที่จับพี่สาวเราไปก่อนนะฮะอย่างแรก โอเค ถ้าเจอเจ้ายักษ์ตัวนั้นก็จะเจอพี่สาวนะฮะ อืม ถึงว่าตกมาสูงขนาดนั้นเป็นใครก็ไม่รอดนะฮะ ราชากบช่วยเราไว้นี่เอง น่าจะเป็นเพื่อนเรา ในการช่วย part ต่อๆไปแน่เลยไม่แน่ถ้าเราตกน้ำอะไรอีกก็จะมาช่วยอะไรอีกก็ได้นะฮะ นี่ฮะรอยเท้ายักษ์ เจ้าโทมาเดินไปทางนี้สินะ โอ้บ้านพังด้วยอย่าบอกนะบ้านคนแค้อะไม่ ตรงนี้ต้องดันได้ปะ ไม่ได้นะฮะโอเค ไม่บ้านคนแค้พัง ไม่รู้บ้านคนแค้หรือเปล่านะแต่ผมเดาว่าบ้านคนแค้ ไปทางนี้ได้ไหมอะ ไปทางนี้เข้าไม่ได้เหรอโอเค ไม่เป็นไรงั้นเราสำรวจในบ้านซากปรักหักพังดูนะฮะ ไม่นะเจ้าคนแค้ ประตูล็อกได้ยินเสียง นี่มันเสียงคนแค้นี่นะ นี่ไง ไม่เป็นไรนะ เจ้ายักษ์นะไปแล้ว อย่าบอกนะว่าพี่น้องนายก็โดนจับทางนู้นนะฮะชี้ทางให้เรา อ๋อมันไปทางนู้นเหรอ ขอบใจนะ เดี๋ยวฉันหาพี่น้องให้นายเอง ก็คือยังไม่ให้กุญแจเราจนกว่าเราจะช่วย อ๋อตุ๊กตานะมาให้น้องเหรอ โอเคฮะถ้าเราเอาตุ๊กตานี้มาให้น้องอาจจะ เขาเรียกว่าไงดี อ่า ได้กุญแจนะฮะแล้วเราขึ้นไปเอายังไงอะ เนี่ยมันตรงนี้มันก้มไม่ได้เหรอ เอ๋ อืม แล้วทำไงอะ นี่ไงดันรถอ่าตอนแรกก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันดันไม่ได้นะ อย่างนี้นี่เอง ดาวนี้ดันได้แล้ว เอาเป็น ที่ต่อขาไปหยิบเจ้าหมูมาให้น้องคนแค้ของเรานะฮะน้องโนม อ่าน่าจะได้สุดแค่นี้นะฮะ เอแล้วก็ปีนขึ้นไป อ่า โดดขึ้นเรียบร้อยหยิบเจ้าหมูมาให้น้องโนมเราได้แล้ว โอเค ได้แล้ว อ่าโดดลงมาแล้วจ้า มาแล้วน้องหนูดูซิว่ามีอะไรมาให้ แต่แด เย้น้องดีใจแล้วแลกกันนะ แลกกันเลย ดีใจด้วยนึกว่าทุกคนโดนจับไปซะอีก ไม่รู้ว่าทุกคนโดนจับไปจริงๆหรือว่าน้องแค่อยากได้หมูกันเนี่ย แต่ผมว่าทุกคนน่าจะโดนจับไปเหมือนกันนะน้องโนมนี่ฮะตามเราเลย แล้วกุญแจมาเปิดแล้วเรียบร้อย ไปทางไหนต่อโอ้โอนั่นมันบ้าน ไม่ใช่บ้านคนแคะแน่นอนนะประตูใหญ่ขนาดนี้ ตรงนี้เข้าได้ไหม ไม่ได้เลย โอเคนะเข้าทางนี้เท่านั้นสินะ ก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหม ฮัลโหลเข้าไปได้เลยใช่ไหม นี่มันบ้านของพวกโนมพวกคนแคะเหรอ อ่าหนักมาก ทำไมประตูบานบานตอนเช้ายังต้องใช้คนเป็นสิบสิบคนเปิดทำไม ประตูแค่นี้ใช้แค่สองคนได้วะเนี่ย อุ้ยนี่มัน อย่าบอกนะนี่คือกำแพง อ๋อน่าจะเป็นกำแพงของพวกโนมใช่ไหมเนี่ย ไว้ป้องกันศัตรูอะไรอย่างนี้ อ่านี่เป็นสะพานข้ามของพวกโนม เราสามารถข้ามไปได้ใช่ไหม โอเค อุ้ยนี่มันอะไรอะ ยักษ์ก้อนหินเหรอ เหมือนตัวอะไรไม่รู้เป็นก้อนหินแล้วก็หันหน้ามานะน่ากลัวจัด โอเคตรงนี้ อะไรอะ นี่มันเคลื่อนมาแล้วอะไม่รู้ใช่เปล่า เสียงเหมือนยักษ์เคลื่อนอันนี้คืออะไรอะ ตัวอะไรอะหนูเหรอ กระรอกเหรออะไรไม่รู้อะ ตรงนี้เก็บได้ไหมอะหยิบไม่ได้นะโอเคลงไป โอ้โหน่ากลัวจัด เหมือนเป็นพวกก้อนหินมีชีวิตนะฮะเนี่ยมองเราด้วยมันขยับอยู่นะดูดิมันมองเรามองตามเรานะฮะ โอเคตรงนี้มีสองทางให้ไปคือทางด้านซ้ายที่มีเจ้าโนมถูกจับอยู่ แล้วก็ทางขวานะฮะเราผมจะไปดูทางขวาก่อนละกันว่ามีอะไร โอเคมีทางให้เราเดินข้ามไปนะฮะ แล้วเอ้าลงมาแล้วเหรอ กลับขึ้นไปไม่ได้โอ้ไม่โอเคไม่เป็นไร ไปทางนี้ก็ได้นะฮะ อย่าตกลงไปแล้วกัน ค่อยๆค่อยๆโอ้โหมีกับดักหนูด้วย แย่แล้ว เราต้องเดินหลบกับดักพวกหนูด้วยใช่ไหมเนี่ย อ๋อปีนได้ปีนตรงนี้ใช่ไหมถ้าตกลงไปคือเรียบร้อยนะฮะโดนกับดักหนูไม่อ้าวน่ากลัวจัดเรียบร้อยโดนกับดักหนูตัวแตก โอ้น่ากลัวเลย <laughs> ตายครั้งแรกของผมนะฮะโอเค โอเคค่อยๆ นี่เป็นบทเรียนนะฮะเรียบร้อยโดนกับดักหนูเป็นไงรู้เลย แม่งเบยโคตรน่ากลัวเลยอะ ข้างบนมันอะไรอะนกเหรอ โอ้ยักษ์เอาไอ้โทตัวนั้นไงที่มันจับพี่สาวเราไป โดดข้ามอ้าโอเค ได้ยินเสียงคนร้องฮะ ไงเจ้าโนม มาช่วยแล้วฉันมาช่วยแล้ว แล้วก็มาช่วยพี่สาวเราด้วย โอเคค่อยๆข้ามไป โดดข้ามหนึ่งสองสามอย่าตกลงไปนะ อย่าโอเค ทำไงต่อโอเคโดดไปทางนู้นนะฮะ โดดอย่า เสียวตกลงไปโดนกับดักหนูตัวแตกเลย แม่เอ้ยโคตรน่ากลัวหัวรุดเลย โอเคค่อยๆค่อยๆปีนข้ามไป กับดักหนูตรงนี้รออยู่ด้วย โอเคค่อยๆ ตรงนี้ต้องโดดหรือไปม้วนไปต่อได้ปะไม่ได้แล้วหรอโอเคโดดขึ้นเห็ดนะฮะหนึ่งสองสาม ไปขึ้นเห็ดโอเค รอดพ้นจากกับดักหนูแล้วนะ อ่าเหมือนข้างล่างตรงนี้มีกับดักอยู่เลยมันเป็นพุ่มไม้หลอกเราปะเนี่ย เอาไงดีเดินอ้อม ไม่ได้กระโดดข้าม อ๋อลงพุ่มอ๋อแอบไป cutscene ผมนึกว่าโดนแล้วเนี่ยมันเป็นกับดักจริงด้วยร่วงลงมาอืมดีนะกวางโดนไปก่อนเราเลยไม่โดน โหคนน่ากลัว ไม่น้องกวาง โอเคต้องไปต่อหาทางขึ้นไปนะฮะ แม่งเอ้ยผมว่าแล้วเป็นกับดักจริงด้วยมันเป็นพุ่มไม้แปลกๆอ่ะมันไม่เป็นพุ่มหญ้านะฮะ โอเคตรงนี้ปีนได้ มีเห็ดอะไรไม่รู้เหมือนเห็ดเห็ดแทนเลือดเลยอ่ะมันเป็นเห็ดสีแดงนะฮะไม่รู้ว่าดูเลือดกวางแล้วมันโตขึ้นหรือเปล่า ค่อยๆเดินขึ้นไปค่อยๆปีน อึบอึบอึบ แม่งเอ้ยโดนกับดักจนได้ผมอุตส่าห์กระโดดข้ามแล้วนะมันเป็น cutscene บังคับนะฮะ โอเคมุดเข้าไปในความมืด ลูกแก้วแห่งความกล้าหาญแล้วก็หายไปแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าอยู่ไหน ไม่แน่ในอนาคตเราอาจจะได้เจอลูกแก้วนะแล้วก็เอาไปใช้ทำบางอย่างได้นะฮะแต่ตอนนี้เราไม่มีติดตัวเลย น่าจะตกลอยลามแม่น้ำไปแล้ว ข้างหน้านั้นมันเสียงเจ้ายักษ์ใช่ไหมเนี่ย โอ้เนื้อซากสัตว์เดี๋ยวเอ้ยโอ้ยหัวหมูร่วงตกใจหมด นั่นมันหนูเหรอ หนูหรือหมูอ่ะ มันเหมือนหนูกับหมูผสมกันเลยนะ อันนี้ไม่ใช่เจ้าโทที่เราตามหานะ ข้ามไปได้ใช่ไหมย่องไปได้นะ โอเคค่อยย่องไปนะฮะ กลัวไม่ได้ยินเสียง โอเค ตรงนี้เราต้องทำไงวะเนี่ย ต้องปีนเหรอ ปีนใช่ปะโอเคปีนตรงนี้นะฮะ โอเคกระโดดข้ามไป เข้ากรงปะหรือว่าเดินต่อเดินต่ออี โคตรน่าเกลียดอ่ะเออ ไม่รู้มีเนื้อหมูเนื้อคนเนื้อกวางอะไรไม่รู้มั่วซั่วมั่วเหลงหมดอี ต้องหาที่ล้างเท้าด่วนๆเลยเดี๋ยวเป็นเชื้อโรค แม่เบ้ย อ่าแค่ตามหาพี่สาวทำไมมัน <laughs> ยากลำบากจังวะ แม่งเอ้ยมันเสี่ยงชีวิตโดนไอ้หมูนี่หั่นปะเนี่ย โอ้ไม่ โอเค ค่อยๆอย่าให้มันรู้ตัวนะฮะ ลงมา ตรงนี้กระโดดข้ามอึ๊บโอเค อันนี้ต้องลงไปเหรอ โอเคลงมานะฮะ หลบหลังเนื้อ ค่อยๆย่องอุ้ย ไม่มันเห็นเราแล้วเหรอ โอ้เชิดมันเห็นเราแล้วไม่ ทำไงอะ ชิบหายแล้ว ลบลบอุ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย ชิบหายต้องหลบลบอุ้ยเกือบแล้วล่อล่อล่อ อุ้ยเกือบ อะไรเนื้อเลือด ปลาใส่ตาปลาใส่จมูก ปลาใส่ตาโอเค อ๋อปลาใส่ตามาเหรออุ้ยลบลบลบหมอบหมอบ แม่งเอ้ยชิบหายน่ากลัวจัด มันจะสับลงมาแล้วโอเค ต้องรอให้มันสับสับพลาดโอ้มันต่อยด้วย ว้าเรียบร้อยอ๋อถ้าต่อยเราต้องกระโดดเหรอโอ้โห ตัวขาดเลยโคตรน่ากลัว โอเคเมื่อกี้โดนมันสับหัวแรกนะฮะโอเคตอนมันทุบเราต้อง โดดให้ทันนะฮะต้องรอเวลาจังหวะแป๊บนึง โอเคอย่างนี้ฮะรอดอ่ารอมันทุบ มันจะทุบไหมโอ้ไม่ทุบโอเคอ่าตรงนี้เราบังโดนปลาคืน เอาไปกินนี่หมูเวนอุ้ยลบลบอืมโอเคมันต้องรอให้มันฟันพาทางตรงนี้ให้เปิดให้เราใช่ไหมเนี่ย อ่าโอเคดูที่หมัดนะฮะอย่าให้มัน ต่อยโอเค หลบทันเว้ยไอหมูสกปรกอุ้ย หลบทันเว้ย อุ้ยเกือบ อ่าล่วงลงมาแล้วเสร็จตูเอาไปกินในหมูเวนเปิดทางให้ตูเดี๋ยวนี้ เออเปิดทางให้เราแล้วโอเค โดดข้าม ไปได้ ไปแล้วโว้ย ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงโดนปลาใส่ตาไปสองที แลกกับการโดนซับหนึ่งทีนะ <laughs> โดนสับตัวแหลกเลยโคตรน่ากลัว ตายมาสองรอบมาได้เกมนี้แม่งเลย น่ากลัวจัด ทุกครั้งนะฮะ เจอสัตว์ประหลาดทีไรตายหนึ่งทีเสมอนะครับผมโอ้โหไม่ได้เรื่องเลยในการ movement เอาตัวรอด โอเครอดจากปีศาจหนูหมูยักษ์ไม่รู้ว่าเป็นหนูหรือหมูเหมือนผสมกันยัง ไงไม่รู้
Olle wanted to cry.
อ๋อตอนนี้เราตัว เราอยากร้องไห้แล้ว
A couple of hours ago, he had been in his warm bed.
นะ เมื่อสองสามชั่วโมงก่อนแทนที่เขาจะได้นอนอยู่บนเตียงอุ่นๆ
Now, he had almost died several times.
แต่ตอนนี้เขาเกือบตายหลาย ครั้ง
His sister was gone,
พี่สาวเขาก็ หายตัวไป
and he was soaked in smelly sewer water.
ตอนนี้เขาเปียกโชกไปด้วยน้ำและกลิ่นเหม็นเน่า น่าสงสารนะฮะ แทนที่จะได้นอนอยู่ดีๆแม่งเอ้ยต้องมาจนโชคหาพี่สาวแล้วก็โดน จะจะโดนฆ่าหลายรอบ ตรงนี้เป็นที่นอนของตัวอะไรวะเนี่ยมีคราบกระดูกอยู่ด้วย ขออย่าให้เป็นสัตว์ประหลาดตัวใหม่ด้วยเถอะขอร้องละ แม่งเอ้ยไม่อยากสู้ตัวอะไรแล้วเห็นฉากตายไปสองรอบมันน่ากลัวจัดอะ มันไม่ได้แบบตายแบบ เขาเรียกว่าไงดิตายแบบ สยองอะมันไม่ได้ตายแบบน่ารักอะอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน โอเคตรงนี้ต้องช่วยพวกโนมต้องให้ดึงดึงกล่องลงมาใช่ไหม จ้าเดี๋ยวไปช่วยนะจ้าไม่ต้องร้องนะทุกคน ขออนุญาตดึงตรงนี้ก่อน ดึงมาเป็นทางต่อขาให้เรานะฮะ อืม ไม่ร้องนะเดี๋ยวไปช่วยแล้วโอเอโอเอ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอโอ้มัน มันเคลื่อนที่หนีด้วยเวนเอ้ยอ้าโอ้แต่ทันอยู่โอเค มาแล้วจ้าไม่ร้องนะ อึ๊บ อ่า ลงมาเลย เย้วู้อ่าโดดด้วยลงด้วยอ่าตรงนี้นุ่ม โอเค ทีนี้ก็ใช้แรงงานพวกโนม <laughs> เปิดประตูให้เรานะฮะการช่วยเหลือคนไม่ได้ช่วยแบบฟรีๆนี่ฮะ ให้มาใช้กำลัง อย่าเปิดประตู อย่า อ่า เรียบร้อย ทำไมตอนแรกใช้แค่สองคนเปิดได้ตอนนี้มึงต้องการไปสิบคนเลยหรือ อุกกับดักหนู เกือบแล้ว โอเคตรงนี้เดินหลบได้ใช่ไหม ค่อยๆนะ พวกโนมระวังล่ะ มันเดินหลบตรงไหนดีวะเนี่ยโอ๊ยโนมไม่ มันก็เดินระวังกันดีเย้ย โอ้ยพวกโนมไม่ไอ้เหี้ยน่ากลัวจัดอ้าย เดินระวังกันดีแม่งเอ้ยน้องเดินค่อยๆดี ป้าเรียบร้อยเหลือสี่คนนี่เวนเอ้ยน่ากลัวจัด ทำไมไม่เดินตามพี่ดีๆล่ะน้อง แม่งเอ้ยไม่รู้มีทางเดินอื่นป่ะนะแต่ว่า ตายไปสามสี่คนเลยอะ น่ากลัวจัดเกมนี้มันน่ากลัวเกินไปแล้ว โอเคไปที่บ้านพวกโนม ทุกคนปลอดภัยแล้ว <laughs> ถึงแม้จะตายไปสี่คนก็เถอะ เหลือเหลือกลับมาแค่สี่คนนะฮะตายไปสามสี่ตายไปครึ่งหนึ่ง อ้าวเวน กลับมาบ้านก็ไม่รอดเหรอโอ้โหกลับมาบ้านก็ไม่รอดเกมมันโหดร้ายจังวะ อือหือ ร้องไห้กันร้องไห้เลย แม่งเอ้ยยักษ์เวน ร้องไห้เลยฮะ แม่งเอ้ยรอดจากกับดักมาได้ก็โดน ยักษ์กระทืบอีก เคยหลบ โอ้ต้อง ตอนนี้ต้องหลบเหรอเนี่ยโอเคฮะต้องค่อยๆอย่าให้โดนจับ เฉย โอเคฮะกดกดย่องเพื่อทำการซ่อนนะฮะกดย่อไว้ รอให้ไฟไปที่อื่น โอเคไฟไปที่อื่นแล้วไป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 ย่อ โอเค อยู่ในพุ่มรอดเท่ากับรอด รอไฟไปที่อื่น โอเคไฟไปที่อื่นแล้ว ย่อง โอเค มาตรงริมพุ่ม รอไฟไปที่อื่น อ่าตรงนี้ไม่ยากวิ่ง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 โอเคย่อง ค่อยๆนะฮะไม่รีบไม่รีบเราไม่รีบ รอไฟไปที่อื่นแล้วเราค่อยวิ่งไปพุ่มหนึ่ง นี่ยักษ์เวรฆ่าเก็บทั้งพี่สาวกูไปแล้วมึงยังฆ่าพวกโนพวกน่ารักอีก แม่งเอ้ยโคตรโหด อุตส่าห์รอดจากกับดักหนูมาได้ โอเคต้องเข้าไปในนี่นะฮะรูต้นไม้ต้องย่องไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าย่องไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ อย่าทุบเข้ามานะเว้ย อย่านะมึง ข้างหน้าไปกับดักว่าอ๋อไม่ใช่เหตุ ผมนึกว่ากับดักหนูแม่งโคตรน่ากลัวอ่าสไลด์ลงมาอีกแล้วลงบ่อน้ำอ่า ไม่ ชิป ไม่ตามอีกวะโอเคค่อยๆหลบหลังกล่องได้อยู่อ๋อมีกับดักด้วย ผมแม่งเอ้ยมาส่องไฟทำให้เราเห็นกับดักนะฮะต้องค่อยๆต้องดูนะฮะว่าข้างหน้า มีกับดักไหมอ๋อมีต้องวิ่งอ้อมนะฮะขอบคุณมากไอ้ยักษ์เยอะมีกับดักด้วยโหดไปไหนวะเนี่ย โอเคค่อยๆเข้าพุ่ม โอเคทัน ข้างหน้ามีกับดักต้องวิ่งซิกแซกอ้อม เย้ยต้องคอยวิ่งซิกแซกอ้อมอีก ค่อยๆนะค่อยๆนะหนู โอเครอดไหมรอดนะโอเครอด หน้ามีกับดักไหมผมมองไม่เห็นอ้ายมีจริงด้วย มองไม่เห็นน่ะโอ้โห เพียบเลยกับดัก เฮ้ยตายอีกรอบนึง โหตรงนี้ยากนะฮะ คือต้องดูกับดักที่สะท้อนอยู่ในน้ำด้วยต้องคอยหลบไฟต่างหาก ไอ้เวรเอ้ยยากจัด ตรงนี้ผมจำได้ว่าต้องอ้อมนะฮะ โอเค จำไว้จำไว้ปึ๊บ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 คา memory ค่อยๆไม่ต้องรีบนะฮะ โอเค เนี่ยตรงนี้มันเดินยากมากเลยอะ โอ้ยเฮ้ย โอเคฮะออฟค่อยๆโอเครอด ตรงตรงนี้ต้องให้มันส่องก่อนนะผมผมจำไม่ได้แป๊บนึง ให้มันส่องมาให้สุดก่อน โอ้โหนี่ฮะกับดักเพียบเลยล้อมรอบนะต้องอ้อมไปข้างหลังนะฮะ โอเครอมันไปที่อื่นนะฮะ จำไว้จำไว้จำใน memory ปึ๊บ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  โอเค ค่อยๆวิ่งอ้อม อ่า ตรงนี้ไม่มีกับดักใช่ไหมโอเคไม่มีวิ่งตรงไปได้เลยนะ วิ่งตรงไปได้เลย ลงกระพุ่มได้เลย ตอกตำตัวเองไว้ ถูกแม่งเร็วจัด โอเคตรงนี้หลบหลังกล่องไม้กางเขนได้อยู่ โอเคหลบหลังกล่องหลังไม้กางเขนก่อน ออกไปได้เลยปะ โอเคไปได้โอเค มันจะส่องมาถึงนี่ไหมอะ โหส่องถึงด้วยดีนะไม่รีบวิ่งไป โอเคตรงนี้แหละ ไปเร็ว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 มันไล่มาแล้วแสงมันมาแล้วเร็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 วโอ้โหรอด โอ้ยรอดจากกับดักหนูมาได้แม่งเอ้ยยังไม่พ้นกับดักหนูอีกเหรอวะ โอ้โดดกลับมาทำไมน้องใจเย็น โอเคขึ้นขึ้นขึ้น มันหลุดมันหยุดตามล่าเรายังยังเหรอ มันมันแขนอะไรวะน่ะมันนอนอยู่วะ ต้องวิ่งไปไหมอะ ต้องวิ่งไปหลบหลังมือ หลบหลังมือก่อนมืออะไรไม่รู้นะฮะน่ากลัวจัดนี่มันยักษ์อีกตัวหนึ่งที่มันโดนฆ่าเหรอวะ ต้องเดินไปไหนอะ ต้องเดินไปทางไหนวะเนี่ยนี่เหรอ อ๋ออ้อมหลังมือโอเค โอเคอ้อมหลังมือนะ แล้วก็ปีนขึ้น ตรงขอบประตู โอเค ค่อยๆต้องต้องดูจมูกมันปะ โอเคมันหันไปทางอื่นแล้วปีนได้ อ๋อต้องดูดูที่จมูกมันด้วยนะฮะตอนนี้มันส่องไปที่ไหนอยู่ โอเคตอนนี้มันส่องไป ที่อื่นแล้วโอเคไปได้ไปได้ไปได้ รีบไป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  รีบไปให้ไวให้ไวให้ไว ต้องปีนขึ้นเหรอ ปีนขึ้นใช่ไหมโอเคปีนขึ้นนะ แม่มือน่ากลัวจัด เออไปแล้วเว้ย เออไปทางไหนอะข้ามสะพานเหรอ โอ้ยทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ยยินเสียงเท้าอ๋อ ไม่ยังล่าเราอยู่เหรอวะเนี่ย ไปที่อื่นได้แล้ว โอเคฮะเสียงเงียบไปแล้วมันน่าจะไปที่อื่นแล้วฮะ โอ้ยแม่งเอ้ยหมดหมดยังว่ากับดักหนูอะ เยอะโดนกับดักหนูไป สองรอบแล้วนะเกมนี้น่ากลัวจัด สงสารพวกโนมอะคือไม่รอดนะฮะ แม่งเอ้ยอุตส่าห์พอพ้นจากกับดักหนูไปโดนกระทืบในบ้าน เซ็ง อุตส่าห์ช่วย โอเคตรงนี้ต้องกระโดดข้าม ไม่ใช่ร่วงลงไปตายหาย ค่อยๆ โอเคสุดแล้วอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปไหนอะ กลับมาก่อนกลับมาก่อน ค่อยๆโอเคตรงนี้ เอาเฮ้ย มันยังไงอะทำไมมันไม่โดดไปทางนู้นล่ะงง กด spacebar ได้ปะ โอเคได้ ผมงงนะมันไม่ยอมหันไปทางนู้นนะมันมีแต่หมุนตัวไปนู่นนะฝั่งนู้นผมก็งงโอเคค่อยลงนะ เดี๋ยวร่วงลงไปตัวระเบิดอีก อ่าโดดข้ามไปอุ้ยผมมันจะหักอีกอ้าหักจนได้อ้าอุ้ยดีนะลงลงเพจนุ่มๆ ใช่ลง <laughs> โดนเสียบอีก มันตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยนั่นมันลูกโอ๊กลูกโอ๊กมีชีวิตเหรอ ราชาลูกโอ๊กอ๋อตอนแรกเราจะราชาลูกโอ๊กตาย โอ้พระเจ้า <laughs> แม่งเอ้ยเจ็บตูดเออเออสลบไปเลยราชาลูกโอ๊กตัวแตกโอ้ไม่ขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจราชาลูกโอ๊ก ไม่นะเจ้าลูกโอ๊ก เตะลูกโอ๊ก <laughs> โอ้แม่งเอ้ยราชาลูกโอ๊กตัวแตกมี bad <laughs> มี bad joke แล้วนะแหม โอเคตรงนี้ค่อยไหลลงมาอ้ายโดนพวกเนื้อเดาอีกแล้วอี ตัวอะไรอะ ตัวอะไรข้างใต้อะ มาหาหาเราแล้วไม่โดดขึ้น แม่งน่ากลัวตัวอะไรไม่รู้อยู่ข้างล่างนะฮะ ไม่เจอเฮียอะไรเลยวะเนี่ยแม่งเอ้ยมีให้ตื่นเต้นตลอดทั้งเกม โอเคมาไปฝั่งนู้นแล้ว โดดข้าม อย่าอย่าโดนมันแดกก็พอมันตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ น่ากลัวจัด โอเคตรงนี้ต้องวิ่ง กระโดดไกลอ้าไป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 ขึ้นขึ้น อ่าขึ้นแล้ว แล้วไงกระโดดขึ้นบนกล่องเหรอ ต้องไถเหรอต้องดันเหรอ ต้องดันเหรอ ดันได้ปะ แป๊บนึงนะ มันต้องดันไปตรงนู้นใช่ปะ ไม่พวกโนมอยู่ในนั้นเหรอ โอ้ไม่ โอ้โหแม่งเอ้ยไม่น่าเลยแม่ง โอ้โหใช้พวกโดมเป็นตัวล่อเหรอเนี่ยอ๋อทำไมตัวกูมันเฮี้ยขนาดนี้แหม เฮี้ยนักก็ตายซะ แม่งเอ้ยโคตรเลวผมไม่รู้อ่ะผมนึกว่าคือดันดันน้องแบบช่วยน้องไปนู่นอะไรอย่างงี้ แม่งดันน้องเป็นตัวล่อเหรอวะเฮี้ย โหเริ่มใหม่เลยไม่เป็นไรถือว่า ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวนะฮะ โอเคค่อยๆค่อยๆปีนขึ้นไปตอนนี้อย่าดันน้องแล้วกันนะรอบนี้เราจะไม่ดันน้องนะฮะ แม่งเมยดันเรียบร้อยเลยน่ากลัวจัดตัวอะไรมันคานอยู่ข้างในก็ไม่รู้นะ โอเคค่อยๆปีนขึ้นไป รอบนี้จะไม่ดันน้องนะฮะ แม่เมยรอบที่แล้วดันเรียบร้อยเลย โอเคค่อยๆไป เฮ้ยมันมาเร็วเกินไป ขึ้นขึ้นโอเค ยังไงก็ต้องดันเหรอ โอ้โหยังไงก็ต้องดันนะอย่างเงี้ย แม่งเอ้ย มันไม่ดันไม่ได้เหรอ มันวนเป็นวงกลมเนี่ยมันไปฝั่งนู้นแล้ว ไม่ต้องดันก็ได้นี่โอเค ไม่ต้องดันก็ได้นะ ไม่ต้องดันเราก็รอดอยู่ โอเครอบนี้เราจะไม่สังหารน้องโอเคแม่งมือรอบที่แล้วต้องสังหารน้องไปแม่งเอ้ยปลดล็อกชิมเมนเลย ชิมเมนเลวนะคนเลว โอเคตรงนี้ทำไงวะเนี่ย ปีน โอเค ขึ้นบนนี้ ไม่ได้ ไม่ได้เหรอ เนี่ยมันปีนขึ้นตรงตรงนี้เลยได้ปะ โอเคได้นี่ เชือกเอามาทำไม โยนคล้องตรงไหนอะ หนูเหรอ ของหนูไม่ใช่ อืม เอ่อเนี่ยของหนูไม่ได้เหรอ ของอะไรอะ อืมประตู มันมันให้ของอะไรวะ หาไม่เจอแฮะ นี่ผมคลิกรัวๆเลยนะเนี่ย อืมเอ้ยอะไรอ่ะ ผมไม่เจออะไรไม่รู้ฮะ pick up มาแล้วกัน อะไรอ่ะโท figure ได้ figure เหรอ ต้องล่าพวกหนูหนูปะจับหนู เนี่ยจับหนูปะ จับเจ้าหนู ไม่ใช่เหรอ อืม โอเคไม่เป็นไรฮะเมื่อกี้ได้ <laughs> เหมือนจะหาของเฉยๆนะฮะ ผมนึกว่าใช้เชือกจับหนูอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะฮะ โอเคอย่างไรได้ figure โทรมา <laughs> ผมนึกว่าให้โยนเชือกเปิดประตูอะไรอย่างงี้ก็งง โอเคฮะ เดี๋ยวข้ามประตูได้เลยเจอตัวอะไรแล้วเนี่ย นี่มันได้โทร หมูตัวเดิมนี่หว่า เวยเลย เจอมึงอีกแล้วเนี่ย ทางนี้ไปไหนอะลงเหรอ บังคับลงเหรอ โอเคลงก็ลงลงใช่ปะ ตายปะเนี่ย ตายโอ้โหแม่งเอ้ยใครจะไปรู้ สรุปคือไม่ให้ลงเหรอแล้วไปทางไหนอะ มันดูยากอะ โอเคไม่ใช่ลงนะ ผมก็นึกว่าโดดลงไปเลยเรียบร้อยตัวระเบิด เนี่ยมันเหมือนให้เราลงอะมันให้เราไปไหนก็ไม่รู้อะ อ๋อนี่เหรอพุ่มหญ้าเหรอโอ้ตอนแรกผมนึกว่า ผมนึกว่าเชื้อราอะไรอย่างงี้อ๋อผมผมก็โดดลงไปเลยไงเรียบร้อยแต่อีกรอบเป็นเชื้อรา โอ้โหเกมนี้แม่งโคตร darkness มีทั้งเชื้อรา มีทั้งเนื้อเปื่อยมีทั้งหนอนมีทุกอย่างนะฮะเกี่ยวความสยอง แม่เมย โอเคโดดลงไป อ่าโหเห็นขวานแล้วใจไม่ดีเลยวะ เอาไงเนี่ย โดดลงหรือไปทางหม้อซุป ไปไปทางหม้อซุปบอจริงดิ บ้ากะมังโอเคนึกว่าลงหม้อซุป ตกใจหมดโอเคเดินอ้อม ว้ายเฮียโดนจับนั่นไงกูว่าแล้วแทนที่จะเดินอ้อมๆเดินลงหม้อซุปก็เรียบร้อยเลยพี่ แม่งเอ้ยอย่ากันอย่าแค้นกันเลยผมแค่ปาใส่ตาพี่ไม่กี่รอบเองใจเย็น ไม่อ้าวโอ้นึกว่าลงหม้อซุปตกใจหมด โอเคไม่ลงหม้อซุปแล้วไปไหนโดนขัง โอโน ต้องดัน ดันออกไป เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่มันจะกล กลหม้อซุปเสร็จเร็ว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 โอเค โอ้โหมันใหญ่สุดวะเนี่ย เออเรียบร้อยรอแล้วเว้ยวู้โอ้อะอู้อะอะเฮือเฮือ โอเคประตูเปิดไหมโอเคเปิด นึกว่าจะไม่เปิดซะแล้ว ดีนะไม่จับลงหม้อซุป โอเครอดออกมาได้นะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันใน part ที่สามนะสำหรับ part นี้ก็พอมาที่นี้ก่อนละกันนะฮะเนื่องจากเรา หนีจากบอสมาได้สองรอบแล้วเหนื่อยเหลือเกินนะฮะบวกความสยองที่เห็นเลือดเนื้อน่ากลัวจัดนะฮะขอไปพักก่อนละกันโอเคฮะ Broccoligamer ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วและเจอกันใน part ต่อไปสวัสดีครับ